สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและนี่คือการรีวิวหูฟัง Bluetooth ตัวใหม่ล่าสุดของ Soundpeats นะครับ Soundpeats Air 3 ครับ โอ้เฮ้ยเสียงนุ่มเบสเป็นเบสเลยครับดุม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 ได้ยินชัดเลยรองรับ aptX Adaptive นะครับตรงกับจังหวะดนตรีอ่ะมันแบบทำง่ายครับถ้าผมถอดหูฟังออกดูนะครับปุ๊บ หยุดเห็นไหมครับ ว้าว 555 Infinity รูปภาพมันก็จะคุ้นๆหน่อยนะครับคือมันเป็นเอกลักษณ์ของ Soundpeats เขาอะนะครับนี่หน้ากล่องหลังกล่องเห็นไหมคล้ายๆแบบเดิมนะครับผมเคยรีวิวไปหลายตัวของ Soundpeats นี่นะครับตอนนี้มันมีตัวใหม่ล่าสุดมาครับเป็น Air 3 นะครับหลักๆความเฟี้ยวของเขานะครับก็จะคล้ายๆกับการพัฒนาจากรุ่นเก่าๆนะครับความสามารถแบบเดิมมีครบเลยที่เพิ่มเติมคือทำได้ดีมากขึ้นครับเช่นเกี่ยวกับการตัดเสียงรบกวนภายนอกการเล่นเกมที่มี delay ต่ำความสบายในการสวมใส่กันน้ำกันเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับทำได้ดีขึ้นพัฒนาขึ้นจากเดิมครับส่วนตัวที่พิเศษเพิ่มมานะครับก็คือ Ear Detection ครับมันคือเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการตรวจจับหูของเราครับมันจะเล่นหรือหยุดเพลงทุกครั้งที่เรามีการใส่ถอดหูฟังนั่นเองนะครับสมมติว่าเรากำลังฟังเพลงอยู่เพลินๆปกตินะครับเมื่อเราหยิบหูฟังออกจากหูปุ๊บเพลงจะหยุดเล่นทันทีครับ pause ไว้ก่อนนะทีนี้พอเราหยิบกลับมาใส่ใหม่ปุ๊บมันจะเล่นต่อจากเดิมทันทีครับเรียกได้ว่าเป็นระบบ automatic ครับมาเดี๋ยวเรามาเจาะลึกไปเลยดีกว่าครับว่าคุณสมบัติเขามีอะไรบ้างสเปคเขาเป็นยังไงนะครับอันดับแรกเรามาแกะกล่องดูหน้าตาของเขาก่อนดีกว่านะครับปกติของ Soundpeats เนี่ยจะออกมาแบบว่าเรียบหรูดูแพงนะครับตัวนี้เป็นยังไงเรามาดูกันครับ นี่ครับ Soundpeats Air 3 นะครับมาด้านหน้าด้านหลังก็มีบอกรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเราแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับสัมผัสแรกนะครับมา ฟืบ และ ฟืบโอ้โหมีแบบว่าปิดพลาสติกมาอย่างดีเลยครับแบบหรูหรามากเลยครับนี่ นี่ครับเรามาดูกันก่อนเลยครับ นี่โอ้โหบอกแล้วครับว่าของ Soundpeats เนี่ยจะเป็นแนวเรียบหรูดูแพงเห็นไหมสีดำสนิททั้งหมดเลยนะครับหยิบตัวหูฟังมาดูก่อนเลยนะครับนี่ อันดับแรกเลยผมชอบตัวโลโก้เขามากนะโลโก้เป็นตัว S ของเขาว่า Soundpeats นี่แหละที่ดูทันสมัยมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับที่ตัวจุกหูฟังนี่เห็นไหมครับนี่จะเป็นทรงกลมๆแบบนี้นะครับหูฟังสมัยใหม่จะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับเขาบอกว่าแบบเนี้ยมันจะเข้ากับสรีระหูของเราได้มากกว่าจะสวมใส่ได้แน่นกว่าและสบายหูมากกว่านะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบทรงกลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เจ๋วครับเป็นรุ่นใหม่ที่คงเอกลักษณ์แบบเดิมของ Soundpeats ดั้งเดิมไว้เลยนะครับสุดยอดสวยงามมากครับผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะอันนี้ Soundpeats ครับมาในหนึ่งกล่องมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับก็จะมีหูฟังนะมีกล่องนะครับแล้วก็มาดูอีกทีในกล่องเขามีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับก็คงเป็นคู่มือกับสายชาร์จแหละเนาะ มีคู่มือนะครับ Air 3 แล้วก็ดูซิในกล่องนี้มีอะไรเอ่ยก็จะเป็นสายชาร์จนะครับเป็น USB Type C นะครับนี่ประมาณนี้ในหนึ่งกล่องมีเท่านี้แหละครับหูฟังกล่องสายชาร์จและคู่มือครับ อันดับแรกสุดนะครับชิปเซ็ตที่เขาใช้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นของ Qualcomm QC 3040 นะครับซึ่งรองรับ aptX Adaptive ด้วยครับซึ่งมันจะสามารถแยกประเภทได้ว่าเรากำลังใช้งานด้านไหนอยู่เล่นเกมดูหนังฟังเพลงครับเพราะว่าในแต่ละการใช้งานเนี่ยต้องการการตอบสนองที่แตกต่างกันนะครับการมีตัวนี้จะช่วยลดการ delay ของการฟังเพลงและเพิ่มอัตราการรับส่งไปพร้อมๆกันด้วยครับซึ่ง Bluetooth ของเขาตอนนี้ก็เป็นรุ่น 5.2 นะครับเรียกได้ว่าใหม่ล่าสุดเลยมีระบบ game mode ครับ delay ต่ำสุดถึง 60 มิลลิวินาทีครับเล่นเกมเพลิดเพลินไม่มีสะดุดแน่นอนครับไมโครโฟนของเขาจะเป็นไมโครโฟนคู่ขั้นเทพครับช่วยในการตัดเสียงรบกวนได้อย่างดีเยี่ยมมี Ear Detection ครับเป็นเซ็นเซอร์เปิดปิดการทำงานของหูฟังเมื่อนำออกจากหูเหมือนที่ผมแนะนำไปตอนต้นนะครับเสียบอยู่หูฟังเปิดปกติแต่พอถอดออกจากหูปุ๊บมันปิดให้อัตโนมัตินะครับกันน้ำระดับมาตรฐาน IPX5 นะครับใส่เล่นกีฬาออกกำลังกายได้สบายนะครับแต่ใส่ว่ายน้ำไม่ได้นะครับไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะแบตเตอรี่หูฟังข้างละ30มิลลิแอมตัวเคส220มิลลิแอมครับระยะเวลาในการชาร์จหูฟังประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงส่วนเคสใช้เวลาประมาณ2ถึง2ชั่วโมงครึ่งนะครับนี่นะครับคือข้อมูลพื้นฐานของ Soundpeats Air 3 นะครับ การควบคุมหูฟังนะครับผมเปิดจากคู่มือให้ดูเลยเผื่อเพื่อนๆไม่ชอบเปิดคู่มือกันซะอ่ะดูซะตรงนี้เลยก็ได้นะครับเราไล่กันไปทีละเลยครับแตะ1ครั้งที่ข้างซ้ายเพื่อลดเสียงครับแตะ1ครั้งที่ข้างขวาเพื่อเพิ่มเสียงครับแตะ2ครั้งที่ข้างใดก็ได้ครับจะเป็นการเล่นหยุดเพลงรับโทรศัพท์และวางสายครับแตะ3ครั้งที่ด้านซ้ายจะเป็นการเปิด game mode ครับแตะ3ครั้งที่ด้านขวาจะเป็นการเปิดโหมด Voice Assistant ครับกดค้างที่หูฟังด้านซ้าย 1.5 วินาทีจะเป็นการเลื่อนไปเพลงก่อนหน้าและปฏิเสธรับสายนะครับส่วนการกดที่ด้านขวา 1.5 วินาทีเช่นกันจะเป็นการเลื่อนไปเพลงถัดไปและปฏิเสธรับสายเช่นกันครับและสุดท้ายกดค้างไว้2วินาทีข้างใดก็ได้ครับจะเป็นการสลับสายสนทนาครับเผื่อเวลามีสายซ้อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีตรงนี้นิดนึงครับการใส่หูครับใส่ให้ถูกนะครับต้องใส่เป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับการใส่ผิดแบบนี้ที่เขาบอกเนี่ยคือใส่ผิดข้างเอาผิดข้างมาใส่มันจะเป็นอย่างนี้ครับไอ้เจ้าตุ่มๆนี่มันจะไปข้างหลังนี่ครับต้องใส่ให้ถูกข้างนะครับใส่มาอย่างนี้แล้วเอียงมาตามใบหูของเรานะครับมาทีนี้มาทดลองใช้งานจริงกันเลยดีกว่านะครับ Soundpeats Air 3 นะครับหูฟังสมัยนี้ง่ายนะครับการที่เราหยิบมาจากเคสปุ๊บแล้วหยิบขึ้นมามันเป็นการเปิดเครื่องอัตโนมัติครับแล้วก็เสียบใส่หูไปเลยครับเสียบเข้าไปปุ๊บเฮ้ยใส่สบายมากครับแบบว่าที่เข้าไปปุ๊บติดแล้วมันก็ไม่ได้นัดแน่นหูอ่ะไม่แน่นหูแต่ว่าแน่นนะครับนี่ เห็นไหม นะไม่หล่นเห็นไหมให้ดูก่อนเท่ป่ะ มันดูดีมันเห็นโลโก้ก็แหละผมชอบนี่แหละ เท่อะเท่ทีนี้ครับเราก็แค่เปิด Bluetooth ในโทรศัพท์ครับเปิด Bluetooth ปุ๊บมันก็จะหาเองอัตโนมัติไงโทรศัพท์สมัยนี้มันก็เก่งแล้วด้วยนะเห็นไหมครับเจอทันทีเลย Soundpeats Air 3 เห็นไหมแล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยครับสมัยนี้ง่ายครับเนี่ยมันก็จะขึ้นในหูว่า pairing successful connected ครับก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยใช้งานได้เลยแค่นี้จบ <laughs> อันดับแรกเดี๋ยวผมขอทดลองฟังเพลงก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับเพลงโปรดของผมครับเพลงบลูครับคือที่ผมใช้เพลงบลูเพราะว่ามันชัดเจนนะมันจะมีเสียงเบสเสียงกีตาร์เสียงกลองอะไรที่ค่อนข้างชัดครับมันจะทำให้ผมรู้คุณภาพของหูฟังได้จากการฟังเพลงบลูเนี่ยนะครับผมชอบมากเลยนะครับเราดูกันนะครับว่าหูฟังออกมาเป็นยังไงนะครับก็เหมือนเดิมครับผมไม่สามารถเอาแบบไปหูฟังไปให้เพื่อนๆฟังได้เพราะมันก็เสียงที่ยินออกมามันต่างกันกับที่ฟังในหูเรานะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับไปเลยนี่เพลงบลูสุดโปรดของผมครับ หู เฮ้ยเสียงนุ่ม หูว้าวส่วนตัวผมนะจัดให้มันเป็นหูฟังประเภทเสียงนุ่มคือฟังแล้วมันนุ่มละมุนหูมากอะครับหูฟังบางตัวนะครับจะเป็นเสียงกลางพุ่งหน่อยฟังแล้วมันจะแบบว่าเหมือนเสียงพุ่งพุ่งไปเงี้ยพุ่งพุ่งพุ่งไปแหลมแหลมอ่ะผมอธิบายไม่ถูกมันเป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในการฟังนะหูฟังบางตัวเสียงแตกเลยราคาถูกจะเสียงแตกพร่าๆแบบจางๆเหมือนฟังอยู่ background ข้างหลังครับบางตัวเสียงพุ่งฟังแบบเสียงพุ่งๆตัวนี้เสียงนุ่มละมุนเสียงแบบว่าเหมือนเราทิ้งตัวลงไปในปุยนุ่นนิ่มๆอะไรเงี้ยนุ่มละมุนอย่างนั้นนะนึกภาพออกไหม มัชเมลโล่นึกภาพมัชเมลโล่ออกไหมเหมือนเสียงเพลงที่เราได้ยินเป็นแบบมัชเมลโล่อย่างนั้นนะครับนุ่มๆดีๆอ่ะ เฮ้ยจริงครับจริงเดี๋ยวฟังเลย โว้ววูทำมาเล่นไปเบสเป็นเบสเลยครับดุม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 ได้ยินชัดเลยว้าวเสียงนักร้องก็ clean ครับเฮ้ยใช้ได้ครับโอ้โหเป๊กเลยเป๊กเลยคนที่ชอบฟังเพลงแบบว่า Blue R&B Jazz อะไรพวกเนี้ยโอ้โหผมแนะนำเลยครับโอเคมากๆเลยครับทีนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นแนวร็อกร็อกหน่อยดีกว่านะถ้าเกิดเป็นแนวร็อกร็อกนี้จะได้เสียงออกมาเป็นยังไงนะครับร็อกร็อกหนักๆหน่อยนะเอาแบบของ Linkin Park อะไรอย่างนี้แล้วกันแบบว่าดนตรีหนักๆหน่อยนะครับลองดูว่าเป็นยังไงนะครับเอาเพลง Numb แล้วกัน Numb ของ Linkin Park ครับ รอ hook ก่อนรอ hook ก่อนเดี๋ยว ว้าว โอ้ทำไปเล่นไปกับเสียงร็อกนี่โอเคเลยนะมันเป็นแบบว่ามันมีมิติอะครับด้วยความที่เสียงเบสมันทำออกมาได้นุ่มด้วยนะครับมันทำให้เรารู้สึกเหมือนหัวใจจะโยกไปตามเพลงครับบึ้ม บึ้ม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 แบบเอ้ยโอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋วพอใช้หูฟังตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันเข้าถึงอารมณ์ของเพลงได้ดีมากขึ้นนะครับเรื่องการฟังเพลงนี้ยอดเยี่ยมเลยครับทำได้ดีมากเลยครับ คราวนี้ครับมาทดสอบอีกหนึ่งจุดเด่นของเขานะครับก็คือระบบ ear detection นี้นะครับหรือเซ็นเซอร์ในการตรวจจับหูของเรานั่นเองครับเหมือนที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นเล็กน้อยนะครับว่าระบบเนี้ยคือระบบที่มันจะเล่นหรือหยุดเพลงอัตโนมัตินะครับแล้วฟังเพลงปกติอยู่ปุ๊บแล้วถอดหูฟังออกโดยที่ไม่ได้กดหยุดเพลงนะมันจะหยุดให้เราเองอัตโนมัติหยุดแบบ pause ไว้นะไม่ได้ไปปิดไปเลยนะครับพอเราเสียบหูฟังกับหูเข้าไปใหม่ปุ๊บมันก็จะเล่นต่อจากเดิม เพื่อความชัดเจนแจ่มแจ้งเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมขอฟังเพลงที่มันแบบเข้ากับหน้าตาผมหน่อยโหดๆหน่อยนะครับไอ้คิตตี้ <laughs> อ่ะคิตตี้เอาคิตตี้อ่ะฟังดูครับ นี่คือเล่นเพลงอยู่นะครับแบบ น่ารักมุ้งมิ้งจริงๆครับอ่ะนี่นะครับผมเล่นปกติครับถ้าผมถอดหูฟังออกดูนะครับปุ๊บ หยุดเห็นไหมครับ หยุดไปเลยกดพอดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าผมเสียบหูฟังกลับไปใหม่ครับปุ๊บ เล่นต่อ เอามาอีกทีกึ๊บ หยุดเห็นไหมจึ๊บ เล่น เอามาอีกทีกึ๊บหยุดฮ่าหูฟังกับดาบหัวใจแล้วเล่นอะไรเนี่ยฮะเล่นอะไรหยุดหยุดอยู่ได้ ใส่เข้าไปใหม่ เฮ้ยเยี่ยมนี่แหละครับคือระบบ Ear Detection ครับว้า ต่อไปครับเราทดสอบเรื่อง game mode ดีกว่าครับการเล่นเกมครับคือปกตินะครับการเล่นเกมบางประเภทนะครับถ้าเป็นพวก FPS หรือ MOBA อะไรพวกเนี้ยมันบางทีก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลมาก FPS ก็ได้บ้างบางทีเช่นแบบถ้าเกิดเสียงมีมิติใช่ไหมคนเดินมาทางซ้ายทางขวามันยังแบบพอรู้ได้บ้างนะครับแต่อาจจะไม่ชัดเจนขนาดนั้นถ้าจะให้ชัดเจนนะต้องเป็นเกมแนวแบบเล่นดนตรีอะที่แบบว่ามีตัวดนตรีวิ่งมาแล้วก็กดให้ทันอย่างเงี้ย ถ้าเสียง delay ครับมาทำให้จังหวะเราผิดไปเลยถูกต้องป่ะตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัว chipset เขาอะเป็นแบบรองรับ aptX Adaptive นะครับมันจะช่วยลด delay ตรงนั้นได้บวกกับมี game mode อีกที่บอกว่า delay ต่ำสุด 60 มิลลิวินาทีครับ1วินาทีก็แบบ1ใช่ไหม60 มิลลิก็คือแบบ 0.6 อะคือแบบ เดียวมากอ่ะผมเชื่อว่าจะทำให้การเล่นเกมของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอนครับมาเดี๋ยวผมลองเล่นเกมดูดีกว่านะครับผมจะทดลองจับความรู้สึกดูว่าเฮ้ยเสียงเพลงมันตรงกับจังหวะขนาดนั้นได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับมาทดลองกันดูครับซึ่งนี่เดี๋ยวผมลองเล่นเกมที่แบบว่าเป็นกดตามจังหวะดนตรีอะไรประมาณนี้ดูนะครับขั้นแรกเราเปิด game mode ก่อนกดที่หูซ้าย3ครั้งครับ1 2 3 game mode ขึ้นอย่างนี้ครับมันจะลดเวลา delay แล้วมาครับนี่ครับก็เป็นหน้าตาของเกมนะครับผมเลือกสักเพลงนึงแล้วกันสักเพลงหนึ่งอันนี้ลองเล่นดูแล้วกันนะครับจะฟังดูแค่ว่ามันจังหวะเพลงกับจังหวะกดมันไปด้วยกันหรือเปล่านะครับโอ้ว้าวมันเพลงเต้นตามจังหวะได้เลยครับมันกดดู ลองร้อยเพลงขึ้นก่อน
Boy, back with another one.
โอเค เฮ้ยได้อยู่นะ
Let's go. คืนนี้มีเธอในห้องนอน
รอจังหวะเพลงขึ้นก่อน
มากมายที่เคยได้ทุกร้อน
อุ้ยเป๊ะ อู้ เป๊ะครับจำจังหวะเบสเลยปึ๊บปึ๊บ
อะไรก็ตามไปทำให้เธอได้ต้อง
ปึ๊บ
คืนนี้
ปึ๊บเห็นไหม
ให้ฉันกอด
ตึ๊บตึ๊บ อู้เป๊ะครับเยี่ยม
ปิดไฟในห้องนอน
เห็นไหมได้เลยอ่ะอู้ วู้ว้าว ได้ครับมันแบบมันจังหวะแบบตรงกับจังหวะดนตรีอ่ะมันแบบทำง่ายครับว้าววู้โอเคนะถ้าที่เราฟังตัวนี้ถือว่าแบบได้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  ถ้าเพื่อนๆเคยใช้หูฟังตัวที่ถูกหน่อยแล้วมันมีความ delay มากๆนะครับสมมติว่าตึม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 ใช่ไหมครับรถมันวิ่งมาแล้วครับปื๊ ดแต่ยังไม่มาเลย มันควรต้องกดแล้วอ่ะ ทีนี้มันเลยไปแล้วอ่ะค่อยตุ้ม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 มันพลาดหมดเลยอย่างเงี้ยครับ พวกเกมพวกเนี้ยเห็นความ delay ชัดมากนะครับ แต่ตัวนี้ครับพอเปิด game mode ปุ๊บทำออกมาได้ดีเลยนะครับ เอาจริงนะตัวผมไม่รู้สึกถึงความ delay เลย มันแทบจะแบบพอดีกันเป๊ะเลยอ่ะ เพราะมันสั้นมากแค่ 60 มิลลิวินาทีครับฟัง Bluetooth อ่ะส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องการ delay เพราะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายไงนะครับ แต่ไม่ใช่สำหรับ Soundpeats Air 3 ตัวนี้ครับ มีระบบ game mode เล่นเกมสบายบือสดีโบโง่ ต่อไปครับผมทดสอบเรื่องความแน่นของหูฟังดีกว่าตอนแรกเมื่อกี้ที่เราลองไปอ่ะขำๆครับเขาเรียกผมลองสะบัดแบบจริงจังเลยนะ สมมติว่าแบบกำลังออกกำลังกายแบบหนักๆเลยครับแบบอ่ะลองดูนะอ่ะปึ๊บปึ๊บหัวอ่ะสมมติว่าผมซ้อมมวยก็ได้สมมติว่าซ้อมมวยครับ ฮึบฮึบฮึบ ไม่กระดิกเลยครับโอ้โหทำท่ามึนหัวโอ้ไม่ได้ออกกำลังกายนะ เฮ้ยได้ คือมันไม่หลุดง่ายแล้วก็มันก็ไม่ได้แน่นหูเกินไปครับดูนะครับเวลาผมหยิบออกนะนี่ดูนะ เห็นไหมแค่หยิบออกแบบง่ายๆเลยไม่มีต้องแบบว่าเฮ้ยฝืนอะไรอย่างนี้ครับหยิบออกง่ายๆใส่เข้าง่ายๆแค่นี้ครับเห็นไหมแล้วแน่นเลยคือดีครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับหูฟังแบบใหม่ที่เป็นแบบเนี้ยมันจะเข้ากับหูของเราแล้วก็แน่นด้วยครับติดแน่นแต่สบายหูนะครับ ใส่เข้าไปใหม่ปั๊บเยี่ยมเป็นไงครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมรีวิวให้ดูนี้นะครับมีเหตุผลมากพอที่การเลือกซื้อหูฟังตัวต่อไปจะเป็น Soundpeats Air 3ไหมครับดูวิดีโอมาขนาดนี้แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเป็นเจ้าของหูฟัง Soundpeats Air 3 ตัวนี้นะครับก็กดที่ลิงก์ใต้วิดีโอของผมได้เลยครับเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ทาง Facebook Fanpage Soundpeats Thailand เลยนะครับราคา 1,690 บาทครับคุณสมบัติขนาดนี้เท่าที่ผมแนะนำไปผมว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่เพื่อนๆเสียไปแน่นอนครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆอีกหนึ่งตัวนะครับกับ Soundpeats Air 3 นะครับเยี่ยมโอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับรอติดตามดูนะครับว่าวิดีโอหน้าผมจะหาของสุดเฟี้ยวอะไรมาแนะนำอีกนะครับที่เป็นพวกเกี่ยวกับหูฟังพวก gadget พวกนวัตกรรมต่างๆใหม่ๆนี่ครับหรือว่าจะเป็นของเล่นก็ตามนะผมชอบแนวนี้มากครับจะมีเยอะแยะเลยนะครับถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมขอตัวไปฟังเพลงบลูของผมต่อดีกว่าครับขอลอยไปกับดนตรีก่อนนะครับตอนนี้ไปเลยครับสวัสดีครับไปเลย ละมุนมาก